โยโยโย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการรีวิวแนะนำเกมมือถือน่าเล่นนะครับ และวันนี้ก็เป็นเกมจากนักพัฒนาชาวไทยครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Blast Breaker Mobile ครับ รู้สึกว่ามันเคยจะมีเวอร์ชัน พี ซี มาก่อนนะครับ Blast Breaker แต่นี้เป็นเวอร์ชันมือถือครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปเล่นกันพร้อมๆกันเนี่ยแหละครับผม อันนี้ตัวเกมจะเป็นแนว Action อาร์ พี จี Side Scrolling มุมมองด้านข้างนะครับ ก็คือลุยมุมมอง สอง ทู ดี อ่า ไปด้านหน้าเรื่อยๆครับ เข้ามาถึง อันนี้มีตัวละครให้เลือกเล่นได้ สาม อาชีพครับ นักเวท นักธนู แล้วก็ swordsman นักดาบครับผม เล่นอาชีพอะไรดี นักเวทดูน่ารักดีนะครับ นักธนูดูเป็นเด็กน้อย ผมว่าผมเล่นนักเวทดีอ่ะ อ๋อ มา นักเวทผู้หญิงชื่ออะไรดี นัทโย โยแล้วกัน ดู ดู soft ดีครับมา ลุย นี่เล่นไปพร้อมกันเลยนะครับ ตั้งแต่แรก เกมนี้เป็นเกมฟรีด้วย แล้วก็มีในเฉพาะ Android ครับ ตอนนี้ iOS รู้สึกว่าจะยังไม่มาครับ หน้าแรก หน้าแรกจะเป็นแบบนี้ คือให้วิ่งเล่นซ้ายขวาเดินชมเมืองได้ครับผม อันนี้ใครอะ น่าจะเป็นผู้เล่นคนอื่น แต่ว่าเราแตะคุยไม่ได้เลยนะฮะ เฮ้ย ขยับได้ปะเนี่ย ซูมยังไง ซูมออกซูมเข้ายังไงเนี่ย อ๋อ ใช้นิ้วเดียวครับ ปัด ปัดเข้าก็ซูมเข้า ปัดออกก็ซูมออก คือปัดไปทางซ้ายมือจะซูมเข้า ปัดไปทางขวาจะซูมออก โอเค เข้าใจแล้ว นะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูเมนูคำสั่งอะไรต่างๆ เราลองเข้า Battle เลยดีกว่าครับผม อันนี้เข้ามาแล้ว เป็นรายละเอียดนะฮะ มีอะไรเนี่ย continue from save point new battle อันนี้เขาบอกว่า view ad to get following boot อ๋อ นี่ไงเขาบอกว่าถ้าเราดู ad อะเราจะได้ free continue โอ้โห ประมาณว่าเป็นเกมฟรีที่ไม่เน้น วี ไอ พี ไม่อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าเน้นให้เราดู ad <laughs> ดูโฆษณานะครับผม แล้วเราจะได้สิทธิพิเศษ นี่ไง ก็คือไม่ต้องเติมเงินอะไรมาก อ่า ดู ad เสร็จแล้ว เราก็ลุยได้ครับ นี้ก็จะมีให้เลือก Mercenary คือผู้ช่วยครับ เราเป็นนักเวท เราต้องเอานักดาบที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งไปช่วยเรา นี่ดีอ่ะ ดูนี่ดูเท่ดี ไปลุยลุยลุย อืมโหลดโหลดนานใช้ได้เลยนะเนี่ย มาแล้วครับ Battle Start อะไรเนี่ย เฮ้ย กันก่อน โอ้ยโอ้ยโดน ทำไมนักเวทไปบูใกล้ขนาดนั้นล่ะ ยิงเวทใกล้ๆ โอ้ย เฮ้ยบล็อก เกมนี้ไม่มีให้หลบ ให้กดบล็อกให้ทันจังหวะอย่างเดียวนะครับ คอยสังเกตท่าทาง ของ monster ตอนมันโจมตีดู โอ้โห กันไว้ก่อน อ๋อ แต่ก็มีเวลาด้วย ถ้าเรามัวแต่กันอย่างเดียวก็ ก็ไม่ทันเวลานะครับ โอ้ เป็น wave ครับ นี่ผ่าน wave ที่หนึ่งไป โจมตี เออ เหมือนมันจะมี auto ข้างบน แต่ว่ามันยังกดไม่ได้ใช่ป่ะ โอ้ เจอตัวอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ auto ได้ด้วย โอ้โห ทำไม auto แล้วดู overdrive อ๋อ ผมลองปิด auto ก่อน โอ้ย ใจเย็นน้อง โอเค wave สองเคลียร์ หรือว่าจบแล้ว มีกี่ wave เนี่ย อ๋อ นี่ไง สอง wave ตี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 มันตีมันตีมัน ทำ combo ขึ้นฟ้าได้ด้วยโห boss encounter บอสดูเท่ดีอ่ะ กันก่อน โอ้ยบล็อกบล็อกบล็อก overdrive overdrive ใช้ได้แล้วทำไมไม่ overdrive อ่ะ นี่ไงปลดล็อกแล้ว overdrive โอ้ยโดนทีห้าสิบครับ โอ้ยลืมกัน เอาไปกดโดนนี่ โอ้โอ้กระตุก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  What happened เกิดอะไรขึ้น โอ้ยมีให้ save ด้วยอ่ะแต่ต้องดู ad อีกแล้ว ต่อเนื่องดีอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสวนแรงมากเลย ไอ้ Mercenary เรา มันมาทำอะไรได้บ้างเนี่ย ไม่เห็นมันช่วยอะไรเลย อ๋อ ต้องกด Assist ข้างๆนะครับ เพื่อให้มันมาช่วยโจมตี โอ้ ตายเลย อะไรวะ เฮ้ย เรามีเครดิตเมื่อกี้จากการดู ad ฟื้นขึ้นมา Assist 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 โอ้ย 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 โอ้โห มันต่อยแรงมาก Overdrive หน่อยเร็ว อืมอืมใจเย็น ใจเย็น บล็อกเร็ว บล็อก โอ้จะตายอีกแล้ว โอ้ ตายรอบสองครับผม ทำไมมันโหดเยี่ยงนี้ ใช้อีก assist หน่อย โอ้ต้องเรียกเพื่อนมาช่วยครับ ถึงจะเอาอยู่ โห มันมีกี่ wave วะเนี่ย โอ้ยโอ้ย แล้ว skill เราตอนนี้เหมือนยังไม่มีอะไรเลยนะครับ บอสมาอีกแล้ว บอสแม่งมาทุกๆ wave เลย โอ้ย โอ้โห ยากอ่ะ <laughs> ยากหรือผมอ่อนวะ ต้องจับจังหวะการใช้ skill ของมันให้ได้ด้วยนะครับ ว่ามันมาแนวไหน overdrive เร็ว โอ้ ตายอีกแล้ว คราวนี้คอนไม่ได้แล้วด้วยฮะ หมดแล้ว หมดแล้วนี่ หมดแล้ว แล้วก็ได้รับรางวัลไป นี่มันเป็นแนวไหนเนี่ย ไม่ ไม่ค่อยเล่นแนวนี้เลยครับ นึกว่าแบบจะเล่นแบบเป็นด่านจบๆไป เดี๋ยวออกมาดูก่อนสิ อ๋อ นี่ครับ ดูทรงแล้ว น่าจะเป็นแบบว่า ไม่มีแมป ไม่มีแผนที่ ไม่ต้องเคลียร์ทีละด่านครับ คือเล่นไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะมีบอกว่าเราเล่นไปได้ไกลสุดแค่ไหน อย่างเราไปถึงแค่เวฟสี่ นะฮะ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> อะเฮือ มา มาดูเมนูคำสั่งกันว่ามีอะไรบ้างครับ ด้านบนตรงนี้จะมีบอก Level อี เอ็กซ์ พี Stamina Stamina นี่เอาไว้ลงหนึ่งครั้งก็ใช้หนึ่ง Stamina นะครับผม อันนี้คือ Daily Quest ครับผม ทำ quest ประจำวันเพื่อรับของรางวัล นี่มีอะไรเนี่ย Solo Ranking Guild Guild Ranking มี Guild ด้วย อันนี้ coin ครับ เหรียญเอาไว้ทำอะไรเอ่ย มีอวตารให้ซื้ออาวงอาวุธด้วยนะครับผม อันนี้ status status ตัวละครอาวุธอ้าวกดดูยังไง skill อ๋อ เมื่อกี้เรายังไม่ได้ set skill เข้าไปฮะ Magic Code อะไรเนี่ย Magic Shield เราต้อง set skill อะไรเข้าไปดี อันไหน อันนี้คือ skill อะไรอ่ะ เดี๋ยวลองเซตดูไหม Powerful User Damage โอ้โห ต้องศึกษาก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างไหนลองเซตสิ Mana Bow เดี๋ยวเราลองเซตแล้วลองไป Feed Lock อันนี้ Passive Skill เดี๋ยวผมลองเซตเสร็จปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยอีกรอบดีกว่า อันนี้ item โอ้ นี่ไงพก potion ไปได้ด้วยครับ คราวนี้เราจะลุยกันให้ไกลขึ้น โอเค skill พร้อม อันนี้ Inventory ไม่มีอะไรครับ อัปเกรด อัปเกรดอาวุธหน่อยสิ ใช้ตังค์ เจ็ดพัน เพื่ออัปเกรดเป็นเลเวลหนึ่ง ไม่มีฮะ shop shop ก็มีให้ซื้ออะไรเนี่ย cash cash ก็คือเติมเงินนะครับ อันนี้ item ซื้อพวกยาพวกอะไรได้นะครับ ใช้โทเค็น โอ้ส่วนใหญ่ใช้แต่โทเค็นนะเนี่ย ใช้ coin นี่ใช้แบบเยอะมาก เรามีโทเค็นสามร้อยซื้ออาวุธอะไรได้บ้าง รอเก็บไปก่อนแล้วกัน โอเค ไปลุยกันอีกรอบครับผม คราวนี้ดู ad อีกรอบนึงอะมา <laughs> ก็ไม่เคยเล่นเกมแนวแบบนี้เลยนะครับ จะมีที่คล้ายๆกันก็เป็นเอลซอส เอลซอสอันนั้นจะก็ลุยลุยด่านแหละ แต่ว่ามุมมองจะคล้ายๆกันเป็น side scrolling นะครับ มา เมื่อไหร่จะจบเนี่ย โหดมากครับ เดี๋ยวนี้บังคับดู ad กันอย่างนี้เลย ในเมื่อคนไม่เติมเงินไม่ซื้ออะไรเขาก็อย่างนี้แหละครับ สายฟรีก็เล่นได้ ไม่ต่างจากคนเก่งๆเท่าไหร่ แต่ว่า แต่ว่า <laughs> ก็ต้องมาดู ad อย่างนี้แหละครับ อันนี้ละกันนี้เลเวลเยอะคงมาช่วยได้เยอะนะครับ นะ ใส่ skill มาแล้ว คราวนี้จะไปได้ไกลขึ้นไหม ใส่ skill อะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้อ่านดีๆเลย มา โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ ก็เริ่มตั้งแต่แรกใหม่ เอาเพื่อนมาช่วยหน่อยแล้ว โอ๊ย กัน ฟีด โอ้ย แดงเจอร์ เหม่ออีกแล้วครับ ลืมกัน มัวแต่กันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ ไป บอส เว็บหนึ่ง เหมือนท่านี้ยังไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่เลย เริ่มรู้สึกอยากเล่นอาชีพตัวอื่นแล้วครับ โอ้โห เนี่ยไอ้นี่ผมจำท่ามันได้ละ ไปเพื่อนจัดการมันหน่อย โช โอ้ย ไม่ทันมันอีกแล้ว ถ้าทะลวงนี่สี่ฮิตห้าฮิต โอเค ลุยไป ลุยไป เดี๋ยวไว้เอาเพื่อน ใช้ทีรอยี่สิบวินะครับผม มาอีกแล้วบอส บอส บอส กันก่อน โอ้กี่ฮิตวะเนี่ย อ่ะ overdrive หน่อยเร็ว overdrive นี่เหมือนจะเป็นปล่อยท่าไม้ตายนะครับ โอ้ แล้วถ้าเราต่อเนื่อง combo เพิ่งรู้นะครับเนี่ย ว่ามันจะเท่ขนาดนี้ในระหว่าง overdrive แล้วกดใช้ skill โอ้ยดูดิ กลายเป็นภาพฉากที่แบบว่ากระตุกกระตุกเลยครับ ไม่รู้ bug หรือเปล่า Hello ถ้าดู ad จะ save ผมไม่ดูแล้ว แม่งเสียเวลาครับ ผมว่ามันน่าจะ bug ปะเนี่ย ทำไมมันค้างอยู่ฉากแบบเนี้ย โอ้โห เจอไอ้บอสตัวนี้อีกแล้วเมื่อกี้ฆ่าเราไปลืมเลย หรือว่าเมื่อกี้เราเก็บ overdrive ครบสาม เก็บ overdrive ครบสามหลอดครับผม สามฮิตเหรอ อ่ะจัดการหน่อยเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟีดช็อค โอ้ย ดูมันทำงานเป็นทีมกันดีเหลือเกิน เฮ้ย กดไม่ติดอีกแล้ว บล็อกไม่ติด เติมเลือดก่อน เพื่อนจัดการหน่อยเร็ว บอสมันไม่กระตุกเวลาเราตีมันเลยเหรอวะ นี่เนี่ยฮิวก่อน โอเคกว่าจะผ่าน เดี๋ยวเราเก็บ overdrive ครบสามหลอดอีกแล้วอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะผ่าน wave สี่ไปด้วยกัน จุด save point จะมีทุกๆสามนะครับผมสามด่าน โอ้ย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 มันเริ่มแก่งขึ้นแล้วว่ะ มาอีกแล้วไอ้บอสตัวนี้ overdrive โมโหแล้วนะ อ้าวทำไม ทำไม overdrive แล้วหายไปฟรีๆอ่ะ โอ้โหโดนกระทุ้งทีเดียวตายเลยฮะ ฝากด้วยเพื่อน โอ้โหโอ้โหดูมันโจมตีมา ชุดใหญ่ ไม่เข้าใจแล้วผมถอยหลังไม่ได้เลยนะครับเนี่ยจะหลบหลบมันก็หลบไม่ได้ เอาเพื่อนมาโอ้โหตายอีกแล้วอีกนิดเดียว ไอตัวนี้แม่ง โหดว่ะ เออ เกือบหมดเวลาครับผม ผ่านเวฟสี่แล้ว ยากไปว่ะ โอ้ โอ้โห บอสมาอีกแล้วว่ะ ทำไมคอมโบผมไม่ต่อเนื่องเหมือนช็อตแรกเลยจะตายอีกแล้วฮิวก่อน แต่นี่บอสแม่งก็ตัวใหญ่มากตีไม่โดน เพื่อนเอาไปฟันมาหน่อยโอ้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 ยฮิวก่อนฮิว overdrive หน่อยเร็ว เอา เร็วดิมันจะหมดเวลาแล้วเฮ้ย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 หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วโอ้ยหมดเวลา เออตายห่าก่อนอีก หมดเวลาพอดี เอ้าหมดเวลาไม่เป็นไรเหรอ โอ้หมดเวลาไม่เป็นไรครับผมนึกว่าหมดเวลาแล้วจะพ่ายแพ้ อ่ะต่อชีวิตได้อีกหนึ่งเวฟหรือเปล่า หมดเวลาครับผม ไม่ได้ <laughs> ดังนั้นน่ะ อันนี้ก็คือจบมาก็จะได้เงินนะครับผมเก็บเงินไว้อัปเกรดไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะไปได้ไกลขึ้นแต่ถ้าดูแอดก็จะได้เงินคูณสอง เอาเท่านี้แหละ ก็ เป็นเกมที่ ไว้เล่นเพลินๆแล้วกันครับดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ไม่ค่อยมี อีเวนต์ไม่มีอะไรเลย ให้เราเล่น เน้นเก็บคะแนนเน้นไปได้ไกลที่สุด อย่างเดียวนะครับผม นี่มี boost level อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคแล้วข้างนอกก็ไม่มีอะไรครับ มาดูกันต่อมีอะไร setting account verify แล้ว อัปเกรดก็เก็บเงินมาครับ นี่อัพเลย เผื่อเราจะตีแรงขึ้นครับผม โดนหายไป เจ็ดพัน อัพอีกทีหนึ่งก็หมดตูดครับผม อันนี้ติวเตอร์โอ้ยไปกดโดน ติวเตอร์เข้า YouTube สอนนะครับ ออกมา ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Blast Breaker Mobile เป็นเกมที่ไว้เล่นเพลินๆฆ่าเวลาครับภาพกราฟิก ก็สวยงามน่ารักดีเป็นแบบมุมมองด้านข้างบู๊แหลกครับผม ตัวเกมอาจจะไม่มีคอนเทนต์อะไรให้เล่นมากแต่ไปเล่นเพลินๆครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการรีวิวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับใครที่ชื่นชอบการรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับรวมถึงอย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ไว้ด้วยเพื่อรอติดตามคลิปรีวิวเกมใหม่ๆจากผมครับส่วนเกมนี้ จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ตรงใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับ สนใจก็ลองตามไปโหลดดูมีเฉพาะ Android ครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย